ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลา ฉันเปิดรับความสุขทุกทิศทาง ฉันอนุญาตเปิดรับเงินทุกสกุลเข้ามามากมายมหาศาล ฉันเสกสร้างเนรมิตดลบันดาลชีวิตของฉันได้อย่างง่ายๆสบายๆ ทุกอย่างมันง่ายและเป็นไปได้เสมอสำหรับฉัน ทุกความมั่งคั่งเหลือเฟือในหัวใจของฉันกำลังดึงดูดความมั่งคั่งมากมายให้เข้ามา ความมั่งคั่งที่ฉันมีดุจพระคลังสวรรค์ ทุกสิ่งที่ฉันทำออกมาจากความรัก ความสุข จึงทำให้สิ่งที่ทำทะลุทะลวงทุกเป้าหมายอย่างง่ายๆ สบายๆ ทุกเวลาที่ผ่านไป ความมั่งคั่งเหลือเฟือของฉันยิ่งเพิ่มพูน ฉันคือนักบริหารชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันสร้างสรรค์ผลงานชั้นดีตลอดเวลา ฉันดื่มด่ำความสุขในทุกการสร้างชีวิต